พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกครับวันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้ามิถุนายนเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับเราก็ต้องดูแล โลกของเราให้ดีประเทศของเราไม่ค่อยสนใจสิ่งแวดล้อมนักครับในในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับและปริมณฑลเนี่ย จะเห็นว่าบ่อขยะนี่ถูกเผานะครับเผาโดยไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนี่มากมายก่อปัญหามลพิษเยอะแยะไปหมดนะครับสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติถูกทำลายนะครับเราก็ต้องต้องเห็นเลยว่าภูเขานี่กลายเป็นเป็นรีสอร์ทไปหมดแล้วนะครับและบางทีคือ การตัดไม้ทำลายป่าการกระทำอะไรตามใจตัวเองในเชิงธุรกิจ ก็ทำให้โลกเต็มไปด้วยปัญหานะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมลพิษเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ละประเทศโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆทั้งหลาย อย่างไรก็ตามครับเราจะเริ่มต้นเรื่องราวของของพบโลกวันนี้ด้วย เหตุการณ์เมื่อวานนี้วันที่สี่มิถุนายนสองพันสิบสี่นะครับก็คือสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่ก็คือวาระครบรอบยี่สิบห้าปีกรณีชุมนุม ประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตย ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่งนะครับโดยกลุ่มนักศึกษาและประชาชนนับแสนคน ที่จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของการประท้วงนะครับหลังจากที่รัฐบาลนำกองกำลังทหารเข้าปราบปรามอย่าง เป็นการปราบปรามอย่างนองเลือดเลยนะครับทั้งนี้เทียนอันเหมิน จริงๆแล้วความหมายของมันหมายถึงประตูแห่งสันติสุขแห่งสวงสวรรค์นะครับแต่ว่าก็ เหตุการณ์เมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วนี่มันเป็นบาดแผลสำคัญจริงๆครับประตู สันติสุขแห่งสวงสวรรค์ก็เต็มไปด้วยเลือดแหละครับของความสูญเสีย ก่อนเกิดเหตุนะเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับมีกระแสความไม่พอใจของกลุ่มประชาชน ที่ต่างคับข้องใจต่อราคาอาหารที่มีแต่พุ่งพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะครับขณะที่สังคม ก็ชาชินกับการคอร์รัปชันกลุ่มที่มีเส้นสายในพรรคคอมมิวนิสต์กับรัฐบาลก็กอบโกยผลประโยชน์จากนโยบายปฏิรูปเศรษฐกิจและเปิดประเทศนะครับนั่นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายที่ที่เทียนอันเหมินเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วครับ ขณะนั้นผู้นำจีนนะครับมองสถานการณ์โลกคอมมิวนิสต์ที่ถดถอยอย่างวิตกจริตยิ่งนะครับ สหภาพโซเวียตนะครับซึ่งเป็นเหมือนพี่ใหญ่ในสมัยนั้นก็ประกาศคำมั่นถอนทหารออกจากยุโรปตะวันออกนะครับทั้งในฮังการี พรรคคอมมิวนิสต์ก็เสนอระบบการเมืองแบบหลายพรรคครับในโปแลนด์สหภาพแรงงานโซลิดาริตี้นะครับที่ได้รับการรับรองทางกฎหมายก็หันมาเจรจากับรัฐบาลซึ่งนำไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ รัสเซียลิทัวเนียแล้วก็เอสโตเนียประกาศเป็นอิสระ จากสหภาพโซเวียตครับในขณะนั้นนะครับ หลังเหตุการณ์ผ่านไปนะครับการปราบปรามกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตยที่จะจตุรัสเทียนอันเหมินผ่านไปห้าวันนะครับผู้นำสูงสุดในขณะนั้นคือเติ้งซิวผิง ก็ปรากฏตัวต่อสาธารณะนะครับผ่านโทรทัศน์ครั้งแรกเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนก็ปีหนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบเก้านะครับหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าก็ตกปี อะไรล่ะครับ หนึ่ง สองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ในจีนขณะนั้นครับมีผู้นำสูงสุดคือเติ้งเสี่ยวผิงแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจะไม่นั่งอยู่เฉยๆนะครับเติ้งเห็นความเชื่อมโยงระหว่างเหตุการณ์ต่างๆในจีนและต่างประเทศแล้วก็ตัดสินใจหยุด ในสิ่งที่เรียกว่าการลุกฮือที่เป็นปฏิกิริยาต่อการปฏิวัตินะครับ ก็ในการลุกการหยุดในครั้งนั้นก็ต้องต้องใช้อะไรมากมายนะครับไม่ว่าจะต้องจ่ายราคาเป็นเลือดเนื้อ และชีวิตเท่าไหร่ก็ตามเขาต้องหยุดให้ได้ครับในขณะนั้นนะครับ วันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสองสำหรับชาวจีนกลุ่มหนึ่งก็คือ เหตุการณ์นองเลือดจากเหตุที่รัฐบาลส่งกองกำลังทหารนะครับอันประกอบด้วยขบวนรถถังเข้าปราบปรามอย่างเด็ดขาดแล้วก็ยิงใส่กลุ่มนักศึกษาและพลเรือนนะครับเพื่อสลายการชุมนุม เรียกร้องประชาธิปไตยของนักศึกษาประชาชน ผลของการปราบปรามก็มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคนครับบาดเจ็บนับพันๆคนนะครับอันนี้เป็นเป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ยังเป็นประวัติศาสตร์อันแสนเศร้าแหละครับ เมื่อสิ้นผู้นำการปฏิรูปการเมืองนะครับหูเหยาปังได้จุดชนวนการเคลื่อนไหวนักศึกษาอันนี้คือผู้นำการปฏิรูปการเมืองตอนนั้นชื่อหูเหยาปังครับการประกาศ ว่าอดีตเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์หูเหยาปังถึงแก่กรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนปีปีเดียวกันนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ช็อกคนอีกจำนวนมากนะครับและได้เร่งความเคลื่อนไหวของนักศึกษาคือความตายของหูเหยาปังเนี่ยแหละครับมันเร่งความเคลื่อนไหวของนักศึกษา เอ่อมีคำกล่าวที่บอกว่าสำหรับพวกเราสวรรค์พังทลายเสียแล้วครับนั่นเป็นคำกล่าวของวูจาเจียงนะครับ ที่ปรึกษาอาวุโสคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนในเวลานั้นได้กล่าวเมื่อได้รับรายงานการเสียชีวิตของหูเจ๋อปังซึ่งเป็นผู้นำที่เป็นเสาหลักผลักดันการปฏิรูปการเมืองครับ ปฏิทานอันแรงกล้านะครับมีมากมายเกิดขึ้นในสมัยนั้นนะครับโจเฟิงซัวเจอเฟิงซัว ซึ่งขณะนั้นวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชิงหวา คิดว่าเขากำลังเข้าร่วมขบวนเพื่อล้างนะครับเข้าร่วมขบวนการเพื่อสร้างอนาคตเพื่อล้างความสกปรกและเพื่อสร้างอนาคตที่เรืองรองของประเทศชาติครับ เขาได้บอกว่าทุกคนกำลังแสวงหาความคิดใหม่ๆความรู้ใหม่ๆนะครับและมันก็น่าตื่นเต้นมากที่ได้เรียนรู้และถกเถียง การเปลี่ยนแปลงชีวิตเพื่ออนาคตที่ดีกว่านี้ครับนั่นเป็นคำสัมภาษณ์ของโจเฟิงซัวนะครับที่ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์โทรศัพท์ จากออสตินเท็กซัสเมื่อวันก่อนครบรอบ ยี่สิบห้า ปีกรณีนองเลือดเทียนอันเหมินครับ ยี่สิบห้า ปีผ่านไปตอนนี้ โจเฟิงซัวอายุได้ สี่สิบหก แล้วนะครับ ขบวนเอ่อเรียกร้องประชาธิปไตยนับวันก็ยิ่งขยายใหญ่มากขึ้นมากขึ้นนะครับมหาชนกว่า หนึ่งแสน คนหลั่งไหลออกมาอย่างท้องถนนในกรุงปักกิ่งด้วยความวิตกกังวลเกี่ยวกับการปราบปราม หลายคนเขียนจดหมายนะครับเขียนจดหมายเป็นการจดหมายสั่งเสียเอาไว้เลยครับในวันที่ สามสิบ เมษายน ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นั้นนะครับ ก็ว่ากันว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มนักศึกษานะครับ หนึ่งแสนสาม หนึ่งแสนสามหมื่น คนพร้อมใจกันหยุดเรียนนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มนักศึกษาในขณะนั้นก็ตก หนึ่งแสนสามหมื่น คนก็พร้อมใจกันหยุดเรียนนะครับ มีการเรียกร้องครั้งสุดท้ายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับผู้นำสูงสุดเติ้งเสี่ยวผิงพบปะพูดคุยกับนักศึกษาที่บ้านของเขานะครับจากการเปิดเผยของหลายแหล่งข่าวระบุเป็นการพูดคุยเพื่อยุติการเคลื่อนไหวของนักศึกษา เจ้าหยีเจ้าจือหยางนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคก็เรียกร้องด้วยท่าทีออมชอมนะครับในขณะนั้นอ้างอิงจาก อันนี้เป็นคำอ้างอิงจากผู้เขียนอัตชีวประวัติของเติ้งเสี่ยวผิงนะครับ เอสลาวอเกิลนะครับระบุว่าเติ้งได้สรุปว่ากำลังตำรวจในปักกิ่งไม่เพียงพอสำหรับการรักษาความสงบครับ จึงสั่งการให้กองทัพ เข้ามาช่วยครับ นายกหลีหลีเผิงนะครับและรองนายกเหยา อี้หลินในขณะนั้นสนับสนุนความคิดของเติ้งในทันทีเลยนะครับพอจะเอากองทัพเข้ามาช่วยนี่ก็มีการสนับสนุนกันเต็มที่ เช้าตรู่ของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมครับเจ้าจือหยางที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเหนื่อยและก็อ่อนล้านะครับได้มายังจัตุรัสเทียนอันเหมิน เขาก็บอกว่าพวกเราสายไปเสียแล้วเราพวกเรามาสายไปเสียแล้วนะครับ ผู้นำเจ้านั้นพูดกับกลุ่มนักศึกษาท่ามกลางเสียงตะโกนร้องขอประชาธิปไตยนะครับ เจ้าเจ้าจือหยางนะครับได้ขอให้นักศึกษาหยุดการประท้วงอดอาหารในวันนั้นนะครับเราก็ถือว่าวันนั้นแหละครับคือวันสุดท้ายที่เขาปรากฏตัวในสาต่อสาธารณชน หลังจากนั้นก็ ถูกกักบริเวณนะครับในบ้านพักแล้วก็ไม่มีใครได้เห็นเจ้าจือหยางอีกเลยนะครับนับแต่วันนั้นเป็นต้นมา แต่วันเดียวกันครับเวลาสี่ทุ่มนะครับนายกหลี่เผิงประกาศกฎอัยการศึกในเมืองนะครับและประกาศผ่านโทรทัศน์ สาธารณรัฐประชาชนจีนกำลังเผชิญกับภัยคุกคามใหญ่หลวงเขาประกาศอย่างนั้นนะครับประกาศผ่านโทรทัศน์ว่าสาธารณสาธารณรัฐประชาชนจีนกำลังเผชิญกับภัยคุกคามอันใหญ่หลวง ต่ออนาคตและชะตากรรมของประเทศครับแผนการรั่วไหลออกมานะครับโดยเจ้า เจ้าเจ้าหน้าที่รัฐบาลมีจิตใจที่เมตตานะครับในตอนบ่ายและนักศึกษาก็ได้ยุติการอดอาหารประท้วงนี่แผนการรั่วออกมานะครับไม่รั่วนี่ยิ่งกว่านี้นะครับภาวะทั้งหมดทั้งสิ้น กองทัพได้ติดอาวุธนะครับ กองทัพติดอาวุธทั้งหลายก็เคลื่อนเข้ามาหลังวันประกาศกฎอัยการศึกนะครับแต่ก็ถูกสกัดด้วยฝูงชนผู้ประท้วงนะครับประชาชนนอนบนถนนเพื่อหยุดทหาร ผู้นำนักศึกษาโจนะครับได้กล่าวไว้ว่าหลายๆคนนำครอบครัวและลูกที่ยังอยู่ในวัยเด็กมาชุมนุมด้วยครับก็เพื่อแสดงการประท้วงอย่างสันตินะครับนี่ก็เป็นภาพของการประท้วงเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วที่เทียนอันเหมินนะครับ เจ้าจือหยางนะครับผู้หายไปได้บันทึกในความทรงจำของเขาว่าผู้นำเติ้งตัดสินใจประชุมในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมครับ หลังประกาศกฎอัยการศึกแล้วก็ปลดเจ้าจือหยางออกจากตำแหน่งเลขาธิการใหญ่นะครับของพรรค ผู้นำหัวปฏิรูปกล่าวว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวในทันทีนะครับ แล้วจากนั้นนะครับหลังจากที่มีการปลดเจ้าจือหยางแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับนักศึกษาคนหนึ่งครับฟางเจิ้งวัย ยี่สิบสอง ปีจากมหาวิทยาลัยกีฬาการกีฬาปักกิ่งนะครับ เป็นกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มสุดท้ายที่ออกจากเทียนอันเหมิน เขาเดินไปตามถนนฉางอันนะครับใครที่ไปปักกิ่งก็คงจะจะจะทราบว่าถนนฉางอันเนี่ยมันพุ่งเข้าสู่เทียนอันเหมินนะครับเป็นชื่อถนนที่หมายถึงสันติภาพนิรันดร์นะครับฉางอันเนี่ยคือสันติภาพนิรันดร์จากจัตุรัสเทียนอันเหมินไปยังมหาวิทยาลัยเพื่อ เมื่อขบวนรถถังแล่นตรงมายังกลุ่มนักศึกษานะครับเขาก็บอกว่าเขานึกย้อนหลังพวกเขายึดจัตุรัสจนถึงทุกวันนี้และผมก็ไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาพุ่งเป้ามาที่พวกเราทำไมกองทัพถึงพุ่งเป้ามาที่นักศึกษานะครับ เด็กสาวคนหนึ่งนะครับเดินด้วยอาการใกล้หมดสติอยู่รอมรอบครับเขาเข้าไปผลักผลักเธอไปยังรั้วเหล็กให้พ้นทางขบวนให้พ้นทางของขบวนรถถังนะครับล้อรถยังล้อรถถังเหยียบร่างของเขาเขาตื่นขึ้นในวันรุ่งขึ้นที่โรงพยาบาลครับขาทั้งสองข้างขาดหายไป แต่ต่อมาเราก็รู้ว่ามีคนเก้าคนครับถูกรถถังเหยียบตายและอีกห้าคนบาดเจ็บอันนี้เป็นความคิดนะครับแล้วก็เป็นภาพที่ ยังเป็นความหลังฟางยังคงยึดอาชีพในแวดวงกีฬาในปัจจุบันนี้ครับเป็นนักกีฬาบนรถเข็นนะครับในวีลแชร์หลังเหตุการณ์ปราบปรามและย้ายมาอยู่ที่สหรัฐ เมื่อปี สองพันเก้า ครับเมื่อห้าปีที่แล้วนะครับ ประจักษ์พยานในเหตุการณ์ปราบปรามวันที่สี่มิถุนายนนะครับนายหลี่และภรรยาได้รู้ว่าสาวใช้ของเพื่อนบ้านถูกสังหารเมื่อคืน บนถนนฉางอันครับ พวกเขาเห็นรถถังถูกจอดทิ้งไว้ ก็ปีนขึ้นไปดูขบวนรถถัง พวกเขาไม่ได้แล่นเข้า เข้าไปในจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับรถหุ้มเกราะนับสิบสิบคันถูกทิ้งไว้นี่เป็นคำกล่าวของหลี่นะครับแล้วก็บอกว่าเขาเห็นทหารบางกลุ่ม ปฏิเสธการเดินหน้าต่อไปอย่างจัตุรัสอีกครับหลายคนขว้างปืนไรเฟิลของตนทิ้งลงไปในคลองนะครับทหารหลายคนก็ไม่ได้เข้าร่วมปฏิปฏิบัติการปราบปรามในตอนนั้นกองทัพต้องออกมานะครับ แต่ก็มามีทหารหลายคนไม่เห็นด้วยกับการปราบปรามนักศึกษาในลักษณะนี้นะครับก็ถึงขนาด ขว้างปืนไรเฟิลของตนทิ้งลงไปในคลองครับแต่ทหารแต่ก็ยังมีทหารอีกนับพันนะครับทำนะครับเสียงปืนดังก้องเมืองหลวงเป็นเวลาหลายวันครับแต่วันที่สี่มิถุนายนนะครับหนังสือพิมพ์กองทัพ พรานเดลี่นะครับประกาศว่าการจลาจลของกลุ่มปฏิปฏิกิริยาการปฏิวัติ ครั้งร้ายแรงนะครับก็บอกครับประกาศว่าการจลาจลของกลุ่มปฏิกิริยาการปฏิวัติครั้งร้ายแรงระบุไว้อย่างนั้นนะครับ ห้าวันต่อมานะครับคือวันที่เก้าเติ้งเสี่ยวผิงปรากฏต่อสาธารณชนครับแถลงผ่านโทรทัศน์ แล้วก็เรียกความเคลื่อนไหวประชาธิปไตยว่าพายุการเมืองนะครับที่จะต้องหยุดยั้งเพื่อเสถียรภาพระยะยาวเขาอ้างอย่างนั้นนะครับสำหรับคำคำอ้างของเติ้งเสี่ยวผิง ผู้อดอาหารประท้วงนะครับหลิวเสี่ยวปัวเป็นคนแรกที่ถูกจับกุมหลังการปราบปรามนะครับหลังถูกทางการควบคุมไว้สิบเก้าเดือนจึงได้ระบุความผิดของเขาว่าเป็นผู้ยุแย่และโฆษณาชวนเชื่อปฏิกิริยาต่อต้านการปฏิวัติครับ แต่ก็ไม่ได้บังคับใช้คำพิพากษาลงโทษหลิวนะครับเนื่องจากคุณูปการของเขาที่ช่วยยุติการเผชิญหน้าที่เทียนอันเหมินอย่างสันติ ปัจจุบันนะครับหลิวเสี่ยวปัวอยู่ระหว่างการต้องโทษจำคุกสิบเอ็ดปีในความผิดยุแย่การบ่อนทำลายอำนาจรัฐครับโดยการริเริ่มแถลงการ บัญญัติศูนย์แปดนะครับคือ Charter ศูนย์แปดซึ่งมีเนื้อหา ย้ำเสียงเรียกร้องของประชาธิปไตยของนักศึกษานะครับและเสรีภาพการพูดการแสดงความคิดเห็นจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลิวได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพในปี สองพันสิบ นะครับคงจำกันได้นะครับนี่คือหลิวเสี่ยวปัว ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพเมื่อ สี่ปีที่แล้วครับ มรดกจากเทียนอันเหมินมันประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะครับถ้าเรามองจากปัจจุบันมาเซาฟางนะครับบอกว่าเขาเป็นกลุ่มนักศึกษากลุ่มสุดท้ายที่ออกจากเทียนอันเหมินเขาอยู่จนกระทั่งตะวันฉายแสงในเช้าในรุ่งเช้าวันที่สี่มิถุนายนนะครับท่ามกลางเสียงปืนที่ดัง ระหว่างทางเดินกลับไปยังสถาบันศึกษาภาพยนตร์ปักกิ่งนะครับผ่านกำแพงเมืองเก่า เต๋อเซ็งเหมินนะครับสถาบันภาพยนตร์ปักกิ่งนี่โอ้มี คนดังๆหลายคนที่จบนะครับอย่างจางอี้โหมก็จบที่นี่แหละครับแล้วก็ก็ก็เขาก็เดินผ่านกำแพงเมืองเก่านะครับเต๋อเซิ่งเหมินประตูชัยแห่งคุณธรรมนะครับความความหมายอย่างนั้น เต๋อเซิ่งเหมินเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นศพเด็กเก้าขวบอยู่บนเกวียนครับทางการประกาศรายชื่อผู้นำนักศึกษายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคนในบัญชีนะครับผู้ที่ทางการต้องการตัวมากที่สุดชื่อมานะครับอยู่ในลำดับที่สิบสื่อทางการรายงานว่าภายในหนึ่งสัปดาห์ประชาชนอย่างน้อยสี่ร้อยคนถูกจับกุมครับสถานีโทรทัศน์กลางออกอากาศออกอากาศภาพทหารจ่อปืนคุมตัวผู้ถูกจับ และนายกหลี่ หลี่เผิงนะครับสรรเสริญกองกำลังทหาร หลังการปราบปรามที่เทียนอันเหมินนะครับเจ้าจือหยางก็ถูกกักบริเวณในบ้านพักกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตนะครับ ตัวเลขของผู้เสียชีวิตนั้นมีหลายชุดด้วยกันตามแหล่งข่าวต่างๆนะครับอาทิตย์แถลงการของคณะมุขมนตรีระบุในวันที่หกมิถุนายนว่าจำนวนผู้เสียชีวิตนั้นน้อยกว่าสามร้อยคนครับรวมถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยในกรุงปักกิ่งยี่สิบสามคนส่วนผู้บาดเจ็บได้แก่ทหาร ห้าพัน นายพลเรือน สองพัน คนครับอันนี้เป็นเป็นจากแถลงการของคณะมุขมนตรีนะครับ สหภาพนักศึกษาอิสระแห่งปักกิ่งนะครับก็บอกว่ามีผู้เสียชีวิต สี่พัน คนโดยไม่ระบุจำนวนผู้บาดเจ็บนะครับว่าเป็นใครกันบ้างนะครับสำนักข่าว เอ พี ครับระบุในวันที่ห้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองระบุระบุว่าผู้เสียชีวิตอย่างน้อยห้าร้อยคนครับก็ไม่ได้ระบุจำนวนผู้บาดเจ็บเช่นเดียวกันครับส่วนสื่อฮ่องกงนะครับ South China Morning Post ระบุในวันที่หกมิถุนายนนะครับปีเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วบอกมีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสี่ร้อย คน แล้วก็บาดเจ็บ หนึ่งหมื่น คนครับอันนี้ก็เป็นภาวะที่สำคัญมากๆครับ ทีนี้มาดูยี่สิบห้าปีต่อมานะครับสีจิ้นผิงก็เหมือนกับเติ้งเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับปัจจุบันในผู้นำของจีนคือสีจิ้นผิง เขาก็ <coughs> มีการวิเคราะห์กันออกมาว่ามันก็เหมือนกับเติ้งเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้ววันนี้กับยี่สิบห้าปีที่แล้วเหมือนกันในลักษณะของการเป็นผู้นำนะครับคือหมกมุ่น ในการอยู่รอดของพรรคนะครับทำทุกอย่างเพื่อประกันอำนาจพรรคอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เหมือนกันนะครับคือหมกมุ่นอยู่กับการอยู่รอดของพรรคแล้วก็จะทำทุกอย่างเพื่อประกันอำนาจของพรรคครับแต่ทศวรรษหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับพรรค พรรคได้เสนอข้อต่อรองคือความมั่งคั่งไม่ใช่การปฏิรูปการเมืองครับสิ่งที่เสนอคือความมั่งคั่งนะครับไม่ใช่การปฏิรูปการเมืองและพรรคก็ทำได้ครับในปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้านะครับ เอ่อก็เป็นปีที่เกิดเรื่องนะครับ จี ดี พี ต่อหัวของประชากรเท่ากับ เอ่อเพียงสี่ร้อยเหรียญสหรัฐต่อปีครับแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเพิ่มเอ่อเพิ่มเป็นสิบเจ็ดเท่าเท่ากับ หกพันแปดร้อย เหรียญสหรัฐต่อปีนะครับพรรคยังได้โหมกระพือกระแสชาตินิยมภายใต้คำขวัญความฝันของจีนนะครับรักประเทศเท่ากับรักพรรคนะครับอันนี้เป็นกระแสชาตินิยมที่เกิดขึ้นภายใต้คำขวัญคำขวัญนะครับความฝันจีนรักประเทศเท่ากับรักพรรคครับแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งครับสิ่งที่พรรคยังทำ ทำได้ คะแนนไม่ดีนักต้องบอกว่าทำคะแนนไม่ดีนักนะครับโดยช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้มีการจับกุมตัวกลุ่มเรียกร้องการเปิดเผยทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่นะครับทำแบบนี้ ก็ไม่มีทางจะได้คะแนนดีนะครับก็คือไม่กี่เดือนมานี้ <coughs> มีการจับกลุ่ม กลุ่มเรียกร้องการเปิดเผยทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ครับ บัณฑิตยสภานะครับด้านสังคมศาสตร์แห่งจีนได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่กว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนครับได้หลบหนีออกนอกประเทศระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้ เก้าสิบห้า ถึง สองพันแปด นะครับพร้อมกับนำทรัพย์สินออกไปด้วยครับทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับในเมื่อกลุ่มเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่เชื่อมั่นในอนาคตของประเทศแล้วประชาชนทั่วไปจะคิดอย่างไรนะครับนั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากในเมื่อกลุ่มเจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อมั่นในอนาคตของประเทศ แล้วประชาชนทั่วไปจะคิดยังไงนะครับและทำไมส่วนใหญ่ของนัก ทุ่มพนันมือเติบในคาสิโนทั่วโลกจึงมาจากประเทศจีนนะครับเงินที่เขานำมาเสี่ยงการพนันนั้นเป็นเงินของใครนี่ก็เป็นคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการเรียบเรียงจากคอลัมน์พิเศษรำลึก ยี่สิบห้า ปีเหตุการณ์เรียกร้องประชาธิปไตยที่จัตุรัสเทียนอันเหมิน เมื่อเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับก็จัดทำโดย South China Morning Post Voice From นะครับเทียนอันเหมินนะครับอันนั้นก็เป็น Eyewitness Look Back to the Spring of หนึ่งเก้าแปดเก้า เนี่ยนะครับได้รายงานความคิดเห็น นะครับต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นการคิดเห็นเป็นความคิดเห็นนะครับเป็นความคิดทั้งหลายที่ปรากฏในฮ่องกงนะครับใน South China Morning Post เนี่ยก็อยู่ในฮ่องกงครับ เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างครับเราเราดูตามบรรยากาศทั้งหมดครับรัฐบาลนานาชาติประณามมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดใจกลางกรุงปักกิ่งของจีนนะครับในวาระครบรอบ ยี่สิบห้า ปีก็ถูกประณามเลยนะครับเหตุการณ์ปราบปรามนักศึกษาและประชาชนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินขณะที่กลุ่มประชาธิปไตยในฮ่องกงเนี่ยนะครับและไต้หวันจัดงานจุดเทียนนะครับเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์โดยเฉพาะฮ่องกงเนี่ยมีผู้ชุมนุมถึง สองแสน คนด้วยกันแต่ว่าใน สองแสน คนนะครับถือว่ามากที่สุดครับเป็นเป็นการรำลึกกันที่สวนวิกตอเรียพาร์คในฮ่องกงนะครับแต่ว่าในจีนในในในปักกิ่งเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหห้ามกันอย่างมากมายเลยนะครับไม่อยากให้เหนือไม่อยากให้มีการรำลึกถึงในสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันเป็นเหมือนบาดแผลเป็นเป็นเหมือนบาดแผลที่ สำคัญมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์เปื้อนเลือดของของสังคมโลกเลยต้องว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นก็ มีการปราบปรามปราบปรามอะไรกันอีกมากมายนะครับเราก็ต้องมองเห็นภาวะแบบนี้ แต่รัฐบาลสหรัฐนะครับได้เรียกร้องให้จีนปล่อยตัวประชาชนที่ถูกคุมขังจากความพยายามจัดการประท้วงส่วนประธานาธิบดีหม่าอิงจิวของไต้หวัน แถลงว่าเหตุการณ์ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเป็นบาดแผลใหญ่ในประวัติศาสตร์นะครับและเรียกร้องให้จีนเร่งแก้ไขข้อผิดพลาด เพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมเช่นนี้ซ้ำอีกนั่นเป็นภาพสำคัญทีเดียวนะครับเป็นภาวะสำคัญแล้วก็เป็นเป็น นัยยะสำคัญต่อต่อการรำลึกถึง ประตูสันติสุขแห่งสวงสวรรค์หรือเทียนอันเหมินเนี่ยนะครับ วันเดียวกันครับกลุ่มนักวิชาการจากยุโรปและสหรัฐได้ส่งจดหมายเปิดผนึกถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ ของจีนก็ขอให้ปล่อยตัวนายปู้จีเฉียงนะครับปู้จีเฉียงนั้นเป็นทนายความด้านสิทธิมนุษยชนและนักวิชาการอีกสี่คน ที่ถูกควบคุมตัวนะครับระหว่างการเสวนาเกี่ยวกับเหตุการณ์เทียนอันเหมินเมื่อเดือนที่แล้วครับโดยระบุว่ามันไม่ยุติธรรมเลยนะครับเนื่องจากทั้งหมดไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรครับอันนี้เป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับของการรำลึกถึง เทียนอันเหมินเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็มันก็มีภาวะอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น ในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับบทสรุปที่สำคัญก็คือว่าวันนี้กับ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ รัฐบาลก็ยังหมกมุ่นกับการเอาตัวรอดนะครับหรือการดำรงอยู่ของของพรรคนะครับนั่นเป็นเรื่องที่สำคัญ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็มีการมองกันนะครับ เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับรัฐบาลยังหมกมุ่นอยู่กับการอยู่รอดของพรรค ทำทุกอย่างเพื่อประกันอำนาจของพรรคนะครับ เอ่อแล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็เป็นอุทาหรณ์สอนจริตนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยว่า ภาวะของความ ของความไม่นิ่งเนี่ยนะครับหรือความไม่เที่ยงแท้ มันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับตราบใดที่ประเทศก็ยังหมกมุ่นอยู่กับภาวะของความมั่งคั่งไม่ใช่การปฏิรูปการเมืองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่เราก็ตอบไม่ได้ว่าสาเหตุของความบาดหมางเป็นรอยแผลของประเทศทั่วโลกนี่มันคล้ายๆกันครับมันมาจากความทุจริตนี่แหละครับมาจากผู้นำที่ไม่เห็นไม่เห็นเสรีภาพของประชาชนอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากทีเดียว ก็ถือว่าสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศยักษ์ใหญ่ซึ่งถือว่าในอนาคตนี่ก็หวังว่าจะเป็นยักษ์ใหญ่ของ ของโลกนะครับซึ่งซึ่งซึ่งเป็นความฝันนะครับเป็นความฝันเป็นนัยยะสำคัญที่จีนจะก้าวไปให้ถึงตรงนั้น โดยการเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดครับแต่ถ้าภายในนั้นมีปัญหาลึกๆแบบนี้เกิดขึ้นนะครับยังมีบาดแผลที่ไม่ไม่ได้รับการเยียวยาอย่างแท้จริงก็ต้องถือว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น เป็นเรื่องใหญ่นะครับโดยเฉพาะคำถามมากมายที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับว่าทำไมคนจีนถึงหลบหนีออกจากประเทศนะครับ แล้วก็นำเงินออกนอกประเทศมากมายนะครับ หนึ่งแสนสี่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐนะครับสำหรับคนที่หนีออกไปและคำถามสุดท้ายที่เป็นคำถามที่เจ็บปวดที่สุดก็คือว่าทำไมนักพนันที่เป็นเล่นกันทั่วโลกเนี่ย เป็นเป็นคนจีนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ถามว่าเงินที่พวกเขานำมาเล่นการพนันและเดินทางออกนอกประเทศไปเล่นการพนันทั่วโลกนั้นพวกเขาเอาเงินมาจากไหนนะครับวันนี้เวลาของพบโลกหมดลงครับพบกับผมได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พบโลก